เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะย่อมสละชีวิตเพื่อแกะของตน ลูกจ้างที่ไม่ใช่ผู้เลี้ยงแกะ และไม่เป็นเจ้าของแกะ เมื่อเห็นสุนัขป่าเข้ามาก็ละทิ้งบรรดาแกะและหนีไป สุนัขป่าแย่งชิงแกะและฝูงแกะก็กระจัดกระจายไป ลูกจ้างวิ่งหนีเพราะเขาเป็นเพียงลูกจ้าง ไม่มีความห่วงใยฝูงแกะเลย เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเรา พระบิดาทรงรู้จักเราฉันใด เราก็รู้จักพระบิดาฉันนั้น เรายอมสละชีวิตเพื่อแกะของเรา เรายังมีแกะอื่นๆซึ่งไม่อยู่ในคอกนี้ เราต้องนำหน้าแกะเหล่านี้ด้วย แกะจะฟังเสียงของเรา จะมีแกะฝูงเดียว และผู้เลี้ยงเพียงคนเดียว พระบิดาทรงรักเรา เพราะเราสละชีวิตของเรา เพื่อจะเอาชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครเอาชีวิตไปจากเราได้ แต่เราเองสมัครใจสละชีวิตนั้น เรามีอำนาจที่จะสละชีวิตของเรา และมีอำนาจที่จะเอาชีวิตนั้นคืนมาอีก นี่คือพระบัญชาที่เราได้รับจากพระบิดาของเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะที่ดีย่อมสละชีวิต เพื่อแกะของตน มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เมื่อสำเร็จการศึกษา จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เด็กหนุ่มคนนี้ หน้าตาค่อนข้างดี ชื่อเล่นว่าเปียก ชื่อจริงว่าอโนเชา ยอดบุตร ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้ อโนเชาได้เข้าสู่วงการแสดง และในปีนั้น เขาได้รับรางวัล ตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง เทพธิดาโรงงาน ก็ถือว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งพุ่งแรง อโนเชาคนนี้ เป็นลูกคนเล็ก ของครอบครัวหนึ่ง จากที่ทุกคนเองก็ชื่นชมในฝีมือการแสดง ครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆทั้งหลาย อีกเจ็ดคน ก็เอาใจช่วย ในขณะที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าหนึ่งปีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในขณะที่กำลังแสดงหนังเรื่อง รักกันวันละนิด อโนชาวอโนชาวยอดบุตร เกิดอุบัติเหตุ หล่นลงมาจากรถจิ๊บขณะที่ทำการแสดง ศีรษะกระแทกพื้น เป็นเจ้าชายนิทรา เป็นมนุษย์ผัก หลับ ไม่รู้สึกตัว คุณแม่ที่ชื่อนางอำไพ ยอดบุตร ได้เดินทางให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะรับ ร่างของอโนชาวยอดบุตร ซึ่งสลบสลาย จากนั้นยอดคุณแม่ ก็ได้ดูแลอโนชาว คุณแม่ต้องดูแลอโนชาวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากทานอาหารเองไม่ได้ จะต้องเอาไข่ วันละเจ็ดฟอง มาปั่น เอาตับ เอาผักผลไม้ เอาสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณหมอแนะนำ ว่าจะช่วยฟื้นฟู ร่างกาย ของลูกชาย ที่นอนสลบสลายไม่ได้สติอยู่นั้นให้กลับฟื้นคืนมา ให้เร็วที่สุด ถ้าพี่น้องติดตามข่าว พี่น้องก็จะรู้ว่าโดยปกติ คนที่นอนหลับสลบสลายอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือ เป็นแผลกดทับ แต่อโนชาวยอดบุตร ไม่มีแผลกดทับ แม้แต่นิดเดียว เพราะอะไรเพราะว่าแม่ของเขานั้น คอยพลิกตัวอโนชาวยอดบุตรลูกชาย ทุกสามสิบนาที ทุกสามสิบนาที ถ้าวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง คูณสองเข้าไป แม่ต้องพลิกตัวให้ลูกชาย สี่สิบแปดครั้งต่อวัน ทุกคนรู้ ทุกคนเห็นใจทุกคนเอาใจช่วย และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกคนนั้นชื่นชม ใน ความรักของแม่ที่ชื่อนางอำไพยอดบุตรที่ปฏิบัติต่อลูกชาย จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ได้มีมติ ให้นางอำไพยอดบุตร รับรางวัลพระราชทานแม่ดีเด่นแห่งชาติ หลายคน ได้ไปที่บ้านหลังนี้ นำเงินไปบริจาคบ้าง เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแล ลูกชายคนนี้ ตกวันละ อย่างน้อยนะครับ หนึ่งหมื่น บาท บางทีจะต้องไปหาหมอ บางเดือน สี่หมื่น บาท พี่น้องลองคิดดู ว่าคุณแม่ซึ่งจะต้องลาจากงาน มาดูแลลูก แต่จะต้องใช้จ่ายเดือนหนึ่งอย่างน้อย หนึ่งหมื่น บาท พลิกตัวให้ลูกทุกครึ่งชั่วโมง ในวันเสาร์อาทิตย์ ต้องพาไปสระผม ทำกายภาพตั้งแต่ตีห้า ที่สุดนั้น นางอำไพยอดบุตรผู้เป็นแม่ ซึ่งได้เคยพูดกับลูกๆว่า สิ่งที่เธอกลัวมากที่สุด ก็คือกลัวเป็นโรคมะเร็ง แต่สิ่งที่เธอกลัว ก็เป็นสิ่งที่เธอประสบ เธอเป็นมะเร็งปอด และเมื่อรู้ว่าตัวเองป่วย ก็ได้สั่งลูกๆอีกเจ็ดคนซึ่งเป็นพี่สาวของอโนเชา บอกว่าถ้าวันใดที่แม่ไม่อยู่แล้ว อย่าลืมดูแลน้องคนเล็กนะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นางอำไพยอดบุตร ดูแลลูกชาย ไม่เว้นแม้แต่วินาทีเดียว แม้ว่าตัวเองจะป่วย ก็พยายามที่จะฝืน เพื่อที่จะดูแลลูก อาการป่วยหนักทรุดลง สำหรับผู้เป็นแม่ แต่จิตใจที่ห่วงใยและแข็งแกร่ง ก็ยังเอาใจใส่ลูก จนกระทั่งวันที่สิบห้า วันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา นาง อำไพยอดบุตร ได้จากไป ด้วยวัย แปดสิบแปด ปี ระบบหายใจ ขัดข้องเพราะมะเร็งปอด พี่น้อง พี่น้องลองคิดไตร่ตรองดู อโนเชาจริงๆอาการหนักกว่าแม่เยอะ ป่วยมาตั้ง ยี่สิบเก้า ปี แต่ยังอยู่ แต่แม่ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งแม่ตาย เพื่อที่จะให้ลูกอยู่ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นความรักแล้วจะบอกว่าเป็นอะไร ถ้าไม่บอกว่าแม่นั้น เป็นนายชุมพาบาลที่ดีเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี จะบอกว่าเป็นอะไร พี่น้องเวลาที่พี่น้องไปโรงพยาบาล พี่น้องก็จะเห็นหมอ เห็นพยาบาล เห็นผู้ช่วยพยาบาลเห็นบุรุษพยาบาล มาดูแลพี่น้อง เขามาดูแลเพราะว่า เป็นอาชีพของเขา เป็นงานของเขา เป็นสิ่งที่ทำเงินให้กับเขา เมื่อหมดเวลา เขาก็ลงเวรกลับบ้าน แต่นางอำไพยอดบุตร ไม่ได้เรียนหลักสูตรแพทย์ ไม่ได้เรียนหลักสูตรพยาบาล เธอทำหน้าที่ ดูแลอโนชาวยอดบุตรไม่ใช่เพราะเป็นอาชีพ ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะหัวใจ ที่ไม่ไหลรัก หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เธอดูแลถึงตอนไหน ถึงตอนที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเธอ ไม่มีเวลาลงเวร นอกจากเวลาตายของเธอเท่านั้น เพราะนั้นอันนี้คืออะไรครับพี่น้อง นี่คือนายชุมพาบาลผู้เลี้ยงแกะ ประจำครอบครัว ที่ดีที่สุด วันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ยก สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของชาวยิว ก็คือ อาชีพเลี้ยงแกะ คนเลี้ยงแกะนั้นมีสองประเภทในพระวรสารที่พระเยซูคริสต์เจ้ายกขึ้นมา ผู้เลี้ยงแกะ ประเภทแรก เป็นเพียงลูกจ้าง ลูกจ้างนั้นมาทำงานเพราะเงิน ไม่ใช่มาทำงานเพราะใจรัก ลูกจ้างไม่ได้มีความรู้สึกเป็นเจ้าของแกะ เวลาที่หมาป่าเวลาที่อันตรายมา ลูกจ้างทิ้งแกะแล้วก็หนีไป นี่คือคนเลี้ยงแกะที่เป็นเพียงลูกจ้าง คงไม่มีพ่อมีแม่คนไหน ที่อยู่ในครอบครัว ที่ดูแลลูกอยู่ในขณะนั้น แล้วเวลาภัยมาความยากลำบากมา แล้วพ่อแม่ทิ้งลูกไป ถ้าพ่อแม่ทำแบบนั้นก็เป็นเพียง คนรับจ้าง ไม่ใช่คนเลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะประเภทที่สองคือผู้เลี้ยงแกะที่ดี พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พูดในวันนี้ชัดเจนนะครับ คนเลี้ยงแกะที่ดีแตกต่างจากลูกจ้างตรงไหน คนเลี้ยงแกะที่ดีนั้นหนึ่ง เป็นเจ้าของแกะจริงๆไม่ใช่รับจ้างมาเลี้ยง คนที่เป็นเจ้าของ ก็จะมีความรู้สึกผูกพัน กับสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของ คนที่เป็นพ่อแม่ที่แท้จริงก็มีความผูกพันกับลูกในไส้ในสายเลือดจริงๆ คนเลี้ยงแกะที่ดีเลี้ยงแกะเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะจำเป็น ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เลี้ยงแกะเพราะว่ารัก เลี้ยงขนาดไหนเลี้ยงดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ เลี้ยงถึงตอนไหน ตายกันไปข้างหนึ่ง เวลามีความยากลำบากมาผู้เลี้ยงแกะที่ดี พ่อแม่ ทำอะไร พ่อแม่ยอม ยอมอุทิศตน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า commitment ยอมอุทิศตน ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีความร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูก บางทีเราเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่าอะไรครับพี่น้อง เวลาที่ลูกเจ็บ แม่เจ็บมากกว่าลูก เวลาที่ลูกป่วย แม่ อยากป่วยแทนลูก เวลาที่ลูกจะตาย แม่จะตายก่อนลูกด้วยซ้ำไป เห็นอย่างตัวอย่างของนางอำไพยอดบุตรในวันนี้ แทนที่อโนชาวจะตายเมื่อยี่สิบเก้าปีที่แล้ว แต่แม่ก็ดูแล จนกระทั่งที่สุดปรากฏว่าแม่ตายก่อน ไม่ใช่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวแต่ว่าทุ่มเททั้งชีวิต เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ในทางศาสนาเราถือว่าพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ดีขนาดไหนดีอย่างไรทำไมจึงบอกว่าดี เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ ไม่ใช่ดูแลเฉพาะร่างกายให้อาหารให้บ้านอยู่ให้ยารักษาโรคเท่านั้น แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ที่ดูแลทางจิตวิญญาณดูแลอย่างไรยอมตายบนไม้กางเขน สละทั้งชีวิต เลือดเนื้อของพระองค์ ไถ่แล้วยังให้เลือดให้เนื้อของพระองค์เป็นอาหารเลี้ยงจิตวิญญาณของเราด้วย แล้วพระองค์บอกว่าสัญลักษณ์หรือว่าสิ่งที่จะบอกชัดเจนว่าคนนั้นเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดีก็คือยอมพลีชีวิตเพื่อแกะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยินคน ใดคนหนึ่งบอกเราว่า ฉันรักคุณ เราอย่าเพิ่งเชื่อ แต่ถ้าเขา สามารถที่จะยอมตายเพื่อเราได้ จึงจะเชื่อว่า คนนั้นรักเราจริง เพราะนั้นถ้าในครอบครัวแล้วคงไม่มีใครตายแทนเราได้นอกจากพ่อและแม่ เพราะนั้นตอนเริ่มต้นมิสาพ่อได้บอกกับพี่น้องว่า เมื่อมีผู้เลี้ยงแกะ ก็มีแกะที่ถูกเลี้ยง บางทีแกะ ก็ออกนอกลู่นอกทาง แกะหนีออกจากคอก ผู้เลี้ยงแกะก็ตาม ในพระวรสารอีกตอนหนึ่ง พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่า คนเลี้ยงแกะ ดีใจที่สุด เมื่อแกะตัวหนึ่งซึ่งพลัดหลง แล้วถูกค้นพบ รอดปลอดภัย มากกว่าที่มีแกะอีกเก้าสิบเก้าตัว ที่ยังอยู่ในคอก เพราะนั้นพี่น้อง นี่เป็นกำลังใจสำหรับพี่น้อง ถ้าหากว่าเราเป็นแกะตัวหนึ่งที่พลัดหลง ก็คือเราตกในบาป เราประพฤติตนเสเพ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่เคย เกลียดคนบาป พระองค์ตามหาแกะที่หลงฝูง ก็เฉกเช่นเดียวกันในครอบครัวถ้าหากว่ามีลูกของเราคนใดคนหนึ่งมันเกกมะเหลกเกเร ลูกเราไม่เหมือนกันทั้งหมดหรอกครับ มีแปดคนครอบครัวพ่อ มีแปดคนไม่เหมือนกันสักคนเดียว มีคำกล่าวบอกว่า ไม้ไผ่ยังต่างปล้อง พี่น้องยังต่างใจ มือของเรามีห้านิ้วแต่ละนิ้วก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แต่ทุกนิ้วก็คือนิ้ว ถ้านิ้วหนึ่งหายไปก็นิ้วกุด ไม่สวย เพราะนั้นพี่น้องที่รัก ในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ปกครอง ให้เป็นนายชุมพาบาลเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ในฐานะที่เป็นแกะ ให้เชื่อฟังผู้เลี้ยงเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ เชื่อฟังผู้ปกครองเมื่อนั้นจะมี แกะฝูงเดียวและนายชุมพาบาลแต่ผู้เดียว The main theme of the story in the today gospel is the comparison between the good shepherd and the hired man. And on this count, the good shepherd has at least three qualities which are missing from the hired man. First, commitment. The hired man doesn't own the sheep. He is not really committed to the sheep. When the hired man sees the wolf coming, he leaves the sheep and runs away. Lack of commitment is one of the great modern spiritual diseases. Jesus is the good shepherd. He is committed to his sheep, even laying down his life for their sake. Second, care. The hired man runs away because he does not care for the sheep. He might stick around for a bit because he has job to do or because he feels it is his duty. The good shepherd is motivated by love. He cares for the sheep.
Jesus cares for his sheep. He loves them. Third, connections. What does Jesus say about the relationship between the Good Shepherd and the sheep? I am the Good Shepherd. I know my own and my own know me. Jesus is interested in making a personal connection with us. And he wants us to make a personal connection with him. Connection is based on commission and care. Jesus is trying to tell us that he is committed to us and that he cares for us. Now, are we willing to do the same so that we might get to know him, to make a connection to him? May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน